นี่นะพอดีผมส stream แล้วไอ้ คลิปก็คือ stream หลุดครับก็เลย ผมก็เลยอัดคลิปแทนครับผม เดี๋ยวผมอัดคลิปแล้วเดี๋ยวผมไปลงครับผม มันก็เหมือนกันกับว่าอัดคลิปกับว่าส stream สดอะ แต่ stream สดนี่เราวันแก้ไม่ได้นะผมแต่ถ้าเป็นคลิปนี่เราก็ ยังเอาคลิปมาแก้เอามาเพิ่มเพลงเอามาเอามาตัดต่อได้ครับ แต่ว่าถ้าว่าเป็น stream มัน มันก็แก้ไม่ได้ครับผม เมื่อกี้ผมหลุดน่าจะเป็นหลุดตอนข้างตอนที่เข้าห้องครับผมตอนที่เริ่ม เริ่มเกม นี่นะครับเสียงอาจจะเบาหน่อยนะเพราะว่า ผมมันตั้งไว้เบาครับเสียง คือผมอัดคลิปกับว่าผมจะจะจะ stream สดนี่มันก็เหมือนกันครับผม เพราะว่าผมผม stream จบจริงแต่เดี๋ยวพอจบ stream มันก็ ทำเป็นคลิปลงให้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งยาวก่อนนะเพราะว่าด้านหน้าเขาทิ้งห่างครับผม แต่ผมมันทันครับผมเพราะว่าผมมันใช้เป็นตัว โปรตัวโปรความความเร็วอยู่ครับ เรียบร้อยครับหลุดโค้ง นี่เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง อ่าแป๊บนึงครับผม ผมขออนุญาตปรับตัวนี้แป๊บนึง ตัวหนังสือมัน แสงมันน้อยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตามเพื่อนก่อนครับผม คือขออนุญาตวิ่งให้ทันเพื่อนก่อน เพื่อนกับผม ที่งางอยู่เมื่อกี้เพราะว่าผมอยู่หลัง สุดนี่คือผมมารอรอให้เพื่อน เพื่อนเขาวาร์ปก่อน นี่ครับทันแล้วครับผม ไปครับผม ดันยาวๆครับผม เดี๋ยวคลิปมันผมจะลงให้ตอนเช้าครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ใน ห้องครับแป๊บนึง เดี๋ยวก็แจ้งตอนจอดก็ได้ ที่ว่าผมขับเร็วนี่ว่าผมขับให้ตามคันหน้าให้ทันครับเพราะว่าคันหน้าเขาทิ้งห่างอยู่ แต่ผมทันก็เพราะว่าผมใช้ความเร็วโปรครับผม เดี๋ยวตัวของผมขออนุญาตจอดแป๊บนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์บอกในห้องแป๊บนะ อ่า อ่าแป๊บนะครับผม สตรีมผมหลุดผม ไปครับผม ทีนี้ก็ตามคันหน้าให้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 ทันครับผม เพราะว่าคันหน้าทิ้งห่างกันเยอะแล้ว แต่ผมมันใช้ใช้ใช้ตัวความเร็วโปรครับผมทันครับแต่ถ้าว่าความเร็วเดิมนี่น่าจะไม่ทันครับผม ความเร็วเดิมๆของตัวเกมนะ คือเหมือนกับตัวเกมให้มาประมาณร้อยห้าสิบได้ครับ ถ้าความเร็วเดิมแท้นะเหมือนกับเกมแท้ที่โหลดมาจากเพลโต หรือว่าเป็นหมดภาพ ธรรมดาเหมือนกับหมดภาพมันไม่มีโปรความแรง มันก็ประมาณร้อยห้าสิบครับ ลืมดูครับว่า ขอบทาง ทันอยู่ครับผม คือต่อให้ผมอัดคลิปอยู่พูดคนเดียว ตัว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 ผมก็พูดนะผมเพราะถ้าว่าผมนั่งเงียบสมมุติว่าอัดชั่วโมงนึงผมก็นั่งเงียบอยู่ เดี๋ยวเพื่อนว่าผมเล่นอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเป็น stream สดนี่คือ เหมือนกับเขาถามมาตัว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 ผมก็ยังตอบได้ครับ แต่คลิปเมื่อกี้อันตัวของผมตัวผมก็ไม่ลบนะผม แต่ว่าผมมันก็ลงไว้ปกติแล้วผม นี่ครับผม ถ้าวิ่งกองนอกมันจะวิ่งยากครับเพราะว่า แมปนี้มันจะเป็นแมปก็คือว่าถนนสองเลนครับ ปกติจะวิ่งกันจะเป็นถนนสี่สี่สี่เลนครับ ก็เหมือนกับไปสองกับกับสอง ไปครับผม น่าจะเมื่อกี้สตรีมผมหลุดน่าจะผมไปกดดูที่ว่าแชทนะเมื่อกี้ เสียได้ครับแต่ว่าผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมอัดคลิปลงแทนครับ อะไรขับสายเป็นอูแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ว่าจะเปิดไฟ ฉุกเฉินหน่อย ผมมันเปิดไม่ทันครับ ถ้าเป็นคนใต้ก็เรียกว่าไฟผ่าหมากครับ ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าไฟ ฉุกเฉิน ก็คือไฟเลี้ยวติดพร้อมกันนะ ก็คือติดพร้อมกันทั้งสองสองข้าง เดี๋ยวให้ให้คันหลังแซงก่อนครับผม แซงมาเลยครับ ไปครับผมไปต่อครับ บางทีที่ที่เพื่อนจอดนี่บางทีเพื่อนจะหลุดอยู่ครับหรือว่าเพื่อนบั๊กอยู่ ก็รอก็คือแซงไปก่อนครับค่อยเดี๋ยวเวลาเพื่อนมาก็ให้เพื่อนแซงกลับครับ ดีว่าผมหลบหลบทันครับไม่นั้นก็ล่อเอาเกาะเกาะกลาง เหลือน่าจะเหลือไม่กี่คันแล้วครับผมเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ก็หลุดกันหลายคันแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ที่มีรายชื่อก็มีอยู่สี่ครับผม คือเวลาผมลงคลิปนี่ผมแนะนำให้ลงกับ เน็ตใช้เน็ตพวกไว ไวควายครับผม ถ้าลงกับเน็ตโทรศัพท์นี่มันจะช้าครับยิ่งคลิปเยอะๆด้วย ถ้าคลิปหนึ่งนาทีสองนาที ยังลงได้อยู่ครับกับโทรศัพท์ ถ้าว่าก็คือเน็ตของซิมแต่ถ้าว่าลง ครึ่งชั่วโมงหรือว่าคลิปเป็นชั่วโมงมาเนี่ยผมแนะแนะนำให้ ใช้เน็ต ไวไฟครับผม เพราะเน็ต Wi-Fi มันจะนิ่งครับเน็ตแล้วก็อีกอย่างนึงมันก็เร็วด้วย ถ้าเป็นเน็ตโทรศัพท์นี่ แล้วแต่ว่าบางคนนะครับ แล้วแต่ว่าใช้โปร แบบไหน ผมอัดคลิปไว้สองคลิปนะเดี๋ยวผมไปลงให้ครับ คลิปเริ่มออกวิ่งจากร้านอาหารนะ ในนี้ไอ้นี้คือก็คือว่าเท่ากับว่าผมมาอัดแทนอัดอัดแทน stream ครับผม คือปกติผมส stream คือจะ stream จบแล้วคือคลิปมันจะลงใน YouTube เองครับ แต่ แต่ถ้าว่า คลิปหลุดนี่ก็คือถ้าว่า stream หลุดนี่ก็คือ สมมุติว่าเรา stream ได้ห้านาที stream หลุดมันก็อยู่แค่ห้านาทีครับ คลิปอ่ะ เดี๋ยวผม ขออนุญาตจอดแป๊บนึง แล้วใครมานอนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบไปเนี่ย เอา เรียบเรียบร้อยครับ สวยครับผม อย่าบอกว่าผมมันจอดจอดเบี้ยวนะ ใช่ครับแป๊บนึง ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวไปจอดติดติดป้ายอยู่ครับผม นี่ครับผม ด้านหลังนี่เดี๋ยวผมเอาเป็นแบบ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 นี้นะด้านหน้านี่น่าจะถ่ายไม่ได้ครับน่าจะเป็นติด ติดติดตัวต้นต้นไม้เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สวยนะภาพ ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้อยู่ครับผม ต้องรีบถ่ายเพราะเดี๋ยวบางคนเขาหลุดก่อนครับ เดี๋ยวผมลงได้ไหมนี่ น่าจะลงไม่ได้ครับผม นี่นะครับ รถของเพื่อนครับผม ผมบอกแล้วนะว่าคนที่จะเล่นเนี่ยจะใช้ทรงอะไรหรือว่ารถอะไรก็ได้ครับ อย่าบอกว่าสีผมผิดผิดเพื่อนนะครับ ของเพื่อนเป็นสีน้ำเงิน สีดำ สีส้ม สีอื่นไป ผมชมพูคันคันเดียวครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคันครับ ตอนตอนตอนนี้เหลืออยู่ อย่าบอกว่าผมมันลืมไปปิด อ๋อ แต่ผมปิดแล้วนะเมื่อกี้ ปิดกลางคืนแล้วครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมหลุด เดี๋ยวรอให้เพื่อนจอดชิดแป๊บนึง รอเขาเลื่อนจอดใหม่แป๊บนึงครับผม โอเคครับผม แล้วคันหน้าเขาเลื่อนอะไรไป ไปไปนู้นกันหรอ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ถ่ายแบบแบบนี้กันนะ โอเคครับได้อยู่ภาพภาพภาพก็ได้อยู่ครับผม อย่าบอกว่าเขาออกนะ โอเคครับนั่นก็ มาครับผม ผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม มาครับ ถามผมว่ามีวิธีวิธี เหมือนกับ อ่ามีมีวิธีทำให้ชื่อไม่ไม่ขึ้นได้ไหมมีครับผมให้เราเปลี่ยนจากชื่อเป็นใส่ เป็นใส่ตัว ใส่เป็นตัวเมจิครับผมก็คือ ใส่เป็นคล้ายๆกับรูปยิ้มรูป รูปรูปรูปสติกเกอร์ครับผม ใจเย็นครับใจเย็น คือเรื่องชื่อเรื่องสกรีนนั่นก็แล้วแต่คนนะบางคนก็เอาสกรีน ที่เขาแจกหรือว่าเอาสกรีนซื้อมาหรือว่าเป็นสกรีน สกรีนเหมือนคล้ายๆกับ อย่าบอกว่าผมค้างนะ ภาพภาพกระตุกครับ ภาพกระตุกครับ เห็นไหมครับภาพกระตุกครับ ไปครับผม ไปต่อครับ ไปต่อครับผม ผมอัดคลิปผมก็อัดไปจนจบครับผม ด้านหน้า ก็ ก็มีอะไรกันครับผม แล้วสองคันนี้เขาจอด จอดทำอะไรครับผม ค้างครับผมค้างครับ น่าจะเป็นที่อ๋อ น่าจะเกมค้างครับผม น่าจะค้างนะครับเกม เดี๋ยว ว่าจะปัดออกใหม่ก็ผมอัดคลิปอยู่นะ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตปัดเข้าเกมใหม่ คนที่จะจะ stream ค้างนะผมเนี่ย นี่นะคือคนที่เล่นเกมแล้วค้างนะให้ปัดทิ้งเข้าใหม่ครับผม ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือจบแต่ถ้าเข้าเข้าได้ก็โอเคครับบางคนปัดทิ้งแล้วเข้าแล้ว บางทีมันเข้าไม่ได้ครับหรือบางทีก็ค้างอยู่ แต่ส่วนมากถ้าปัดทิ้งเข้าใหม่นี่มันจะหายครับยกเว้นว่าเราวันกดออกจากห้องนะถ้ากดออกจากห้องแล้วเหมือนเหมือนกับเรากดออกเองอ่ะอันนั้นมันจะเข้าไม่ได้เลยครับ แต่ทุกครั้งที่เข้าต้องมีเงินอยู่ สี่หมื่นนะผม ถ้าสมมุติว่าเรามีไม่ถึงสมมติว่ามีสามหมื่นห้าพันเนี้ย มันก็เข้าไม่ได้นะผม คือถ้าว่าสมมุติว่าขาดสักร้อยหนึ่งมันก็เข้าไม่ได้ครับมันต้องมีสี่หมื่น ทุกครั้งที่เล่นที่ที่เล่นกับเพื่อนนะครับต้องเสีย คือตังมันจะหักไปสี่สี่หมื่น แต่ถ้ามีไม่ถึงนี่มันก็ เข้าห้องไม่ได้ครับ โอเคครับ ตามเพื่อนต่อครับ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับผม เมื่อกี้เกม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 ผมมันค้างครับ คือเกมมันเกมมันนวงนวงอ่ะ ก็เลยปัดปัดทิ้งครับผม กดผิดครับ ว่าจะกด D ผมไปกด R ครับ ผม ขออนุญาตวิ่งตามเส้นครับผม คือขออนุญาตวิ่งเข้าบกสครับ เดี๋ยวมันให้วิ่งทางไหนเนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกก่อน อ๋อมันให้วิ่งเข้าในบกสครับผม ลืมดูครับว่าถึงบกสเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายชื่อก่อน ขออนุญาตดูใน แมปแป๊บนึงครับผม ดูในแมปแป๊บนึงว่าเพื่อนอยู่ไหนกันแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งโน้นครับ โอเคครับตามตามเพื่อนต่อครับ กดผิดครับผม ผมไปกดถ่ายรูป เอา เลี้ยวผิดครับ เลี้ยวไหนเพื่อนนะ เอาอีกเลี้ยวค้างเลยครับผม ทำไมค้างบ่อยครับวันนี้ น่าจะสิบคันแล้วก็ผมมันไปปรับ ไป ปรับภาพเดี๋ยวแป๊บนึงผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ ภาพแป๊บนึงครับ น่าจะไปปรับแล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อนเพื่อนก็หลุดเพื่อนก็หลุดด้วยครับ แล้วก็ผมมันไปปรับภาพไว้สูงแล้วก็ผมเล่นกลาง กลางคืนแล้วก็มันก็เลย เหล็กหน่อย ขออนุญาตปรับลงนิดนะครับผม คือภาพมันจะไม่ชัดนะครับแต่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 ว่าได้อยู่ ถ้าเป็นกลางคืนนี่ตัวของผมจะภาพมันจะเล็กหน่อยเพราะว่าควายเยอะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ผมขอตัวก่อนครับ น่าจะเหล็กแล้วนี่ เดี๋ยวคลิปลงให้พรุ่งพรุ่งนี้ครับผม